อันแรกแม่หนุ่ยอันที่สองออฟ
เออ ปริชาติ
จ้ะ
โอเค
จ้ะ
อืมนี่ก็ นี่ก็ น้ำมัน ปืน
อ่า
อืม แบบนี้แบบไล่ไปสามคน หมอน้ำหม่อม
อืม
น้ำหม่อม เป็น น้องเพลง
อืม
เป็นไทย
อืม
ดูดูจุดธูปจุดเทียน ชีวิตขึ้นไหม โชติช่วงไหม
แล้วไหน แล้วอันไหนของตายาย
น้ำตาใจนั่น
แล้วที่เหลือนี้ล่ะ
ไหม
ที่เหลือฝั่งนี้ล่ะ
น้ำหม่อม น้ำหม่อมน้อง น้องเพลง เป็นไทย
อืม
เป็นไงชีวิต แสงเทียน แสงเทียนพุ่งไหม
อืม
นิ่มดีไหม บูชา สิ้นปีเห็นป่ะ บูชา พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะ เทียน